ไม่ใช่นะตำรวจสละ สิทธิ์การสละเสียสละกันตำรวจแท้ๆรวบรวมรถแล้วมาขับรถพาไปส่ง นะคนที่มางานหลวงตาเนี่ยนะจะมีเรื่อยไปจนกระทั่งเสร็จงานนะรายละเอียดอยู่ที่ที่นี่ได้แจกแจกผู้สื่อข่าวทั้งหลายแล้วนะ เอายาวพอสมควร เอาตอนนี้ก่อนกันแล้วกันมีเล็กๆน้อยๆอ้อ เผื่อลืม เขาขอมาว่างานนี้ แต่งสูทให้โกโก้หน่อย ถ้าแบบวันเสด็จวันอะไรอะไรเนี่ยถ้าเผื่อข่าวเนี่ยถ้ามีข่าวเนี่ยนะได้ข่าวว่ามีงานสำคัญสำคัญน่ะแต่ใส่สูทให้โกโก้หน่อย ที่ส่วนกลางเขาขอมานะครับ ยิ่งวันงานยิ่งยิ่งแล้วเลยนะวันเสด็จพระดำเนินนะ ก็ยืนยันที่ว่าทูลเกล้าขอไปแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับหมายมา อันนี้ธรรมดางานงานอย่างนี้นะของหลวงปู่เจ๊นี่ก็ จ้อหมายออกแค่สองวันเองอะนะแล้วเราจะเอาวันเราจะเอาวันที่ให้ได้ท่านก็เลยเลย ส่งพระราโปรดเกล้าให้ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเสด็จแทนพระองค์มานะถ้าเราจะเอาวันให้ได้ท่านจะเป็นผู้เสด็จแทนพระองค์ แต่ถ้าว่าเราเราท่านท่านจะตั้งใจจะมาจริงท่านจะขอเลื่อนวันก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เราขอไปวันนี้จริงๆท่านก็พยายามจะจัดวันนี้ให้เราจริงๆนะ เดี๋ยวมีเมนนะที่เมนเล่าเล่าความคิดอะไรให้ฟังแล้วรูปที่มันใหม่กว่าเก่าอ่ะนะนั่นรูปรูปรูปจริงรูปที่จะทำจริงที่เป็นภาพสีน้ำมันอ่ะนะ ใครมีอะไรจะถามไหม เชิญนะถามรายละเอียดเข้าสำหรับสกู๊ปสำหรับอะไรก็เชิญได้ฮะ ครับ เรื่องเมนอ่ะอ่ะ <coughs> ถามว่าไง
อยากถามเรื่องเมรุเรื่องเรื่องเมรุเอาว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็เมรุนี้มีที่มาที่ไปยังไง
ที่มาที่ที่มาที่ไปเหรอ ที่มาที่ไปธรรมดาพระพระพระป่าพระกรรมฐานเนี่ยนะ เมนก็จะง่ายๆธรรมดาอยู่แล้วนะ ทีนี้เนื่องจากครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ย เวลาอยู่ป่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีเมนเมนแบบแบบสมัยนี้ที่ว่าที่ว่าเป็นเป็นเมนประจำของประชาชนเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะยิ่งภาคอีสานด้วยเนี่ยที่เผาศพเขาจะไม่อยู่กับที่นะเขาจะเคลื่องเคลื่องไข่ไปเขามีป่าช้าแต่เขาไม่เผาเป็นที่เขาขว้างขว้างไข่ไปไข่ไปแตกที่ไหนก็เผาที่นั่น นี่คือความความคิดดั้งเดิมประเพณีของของภาคอีสานเราแต่ภายหลังเนี่ยมันอย่างนั้นไม่ไม่ไหวเพราะที่มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็ต้องสร้างสร้างสร้างเมนขึ้นมาเมนแต่ก่อนก็เป็นก่ออิฐ พอได้ได้ได้เผาเท่านั้นแหละ ที่หลังนี่จนกลายเป็นเมรุสมัยใหม่ ใหญ่โตสวยงามขึ้นมาแต่สำหรับพระพระผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ย ประเพณีไม่ไม่ไปเผาซ้ำอ่ะนั้นก็จะต้องสร้างเมรุใหม่ทุกครั้งไป สมัยหลวงปู่มั่นนอนนอนย้อนกลับไปสมัยหลวงปู่มั่นก็เป็นพื้น โนนเนินดินขึ้นมาธรรมดาธรรมดา ตัวเมรุเป็นหลังคาก็หลังคาที่ทำได้ภายในภายในเจ็ดวันก็เสร็จว่างั้นนะไม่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 วิจิตรหรูหราอะไร นะพอได้เผาเผาเสร็จแล้วก็แล้วกันแล้วตรงนั้นน่ะก็เก็บไว้เป็นเป็นเป็นพิพิธเป็นพิพิธภัณฑ์และเป็นเจดีย์ต่อไป นะแนวคิดก็คืออย่างนั้นสถานที่ที่ที่พร้อมที่จะเป็นที่คนไปคนมาได้เคารพสักการะได้ นะ แต่คณะกรรมการที่ที่จัดงานถวายหลวงตาเนี่ยนะ ก็ก็ก็พยายามรักษาแนวปฏิปทาอย่างนี้ ที่เป็นตัวอย่างชัดก็คือหลวงปู่ฟั่น นะก็จะคล้ายๆกันของหลวงปู่ฟั่น หลังคา นะไอ้ตรงนี้คือหลังคาความเป็นปราสาทความวิจิตรพิสดารคือหลังคา นะเราก็จะเห็นหลายรูปหลายองค์ที่ท่านขึ้นเป็นอย่างนั้นที่ท่านขึ้นเป็นอย่างนั้นเบื้องหลังเนี่ยท่านไม่ได้อยากอย่างนั้นทุกองค์ที่ท่านครูบาอาจารย์ที่เป็นพระกรรมฐานเนี่ยอยากให้เรียบง่ายด้วยกันทั้งนั้นแต่ความเคารพศรัทธาของประชาชนความเคารพศรัทธาของของกรรมการเคารพศรัทธาของทางจังหวัด แล้วเพื่อรักษาวัฒนธรรมด้วยนะวัฒนธรรมทางทางสถาปัตยกรรมของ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 บ้านเมืองเราเนี่ยก็เลยพยายามที่จะที่จะทำให้ดีที่สุดสวยงามที่สุด นะฮะแต่ถึงเวลาที่เราต้องดึงกลับมาที่ถึงความเรียบง่ายที่สุดประหยัดที่สุด ก็เลยเป็นหลังคาที่เป็นกลดสูงๆนั่นคือรูปกลดกลดคือกลดของพระพระที่ออกธุดงค์อะฮะก็คือกลดเนี่ยสำหรับกันฝนกันแดดนะสำหรับเดินทางนี่แหละแต่ทำให้ใหญ่นะก็เป็นคลุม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 เตาส่วนเตาก็เหมือนกันนะเตาก็ก่อง่ายๆก่อจากอิฐนะเพื่อเพื่อเพื่อให้ไฟได้ดีและเพื่อเพื่อไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้สะดุดสะเดียอะไรอุจจาตานะแล้วก็เพื่อเก็บรักษาพระธาตุได้ วัตถุประสงค์นะการประกอบ เนี่ย การก่อเมรุแบบเนี้ยหลวงตาท่านท่าน ท่าน ที่เตรียมเตรียมเตรียมเมรุของท่านน่ะนะท่านท่านอาพาธอาพาธตอนนั้นท่านเป็นลำเป็นลำไส้นะมันทรุดลงไปทุกวันทุกวันทุกวันแต่ท่านยังเดินได้อันนี้สายท่านชอบเดินพอเดินได้ท่านจะเดินนะ ท่านท่านคิดว่าไป ต้องต้องต้องเผาแล้วล่ะท่านท่านก็คิดอ่ะท่านก็เปิดท่านก็บอกให้ทำเมรุให้ท่านเตรียมเมรุไว้ให้ท่านนะอาจารย์ที่เก่าอ่ะที่เก่าอ่ะนะอาจารย์ปัญญาอาจารย์ปัญญาก็ก็ไปทำพาพระไปทำทำเมรุเตรียมไว้ให้ท่าน ตอนนั้นท่านก็ยังป่วยอยู่นะตอนที่ทำเมน พอดีเกิดภาวะเศรษฐกิจเนี่ย นะอะไรเกิดภาวะเศรษฐกิจนะหลวงตาก็มาพิจารณาภาวะเศรษฐกิจนั้นนะแล้วหลวงตาก็บอกว่า มันยังไปไม่ได้ เราไปบ้านเมืองแย่เลยท่านก็พิจารณามันมีช่องพอได้ไป นะเป็นเหมือนจุดเล็กๆนะท่านบอกเราจะไปทางเนี้ยก็พอดีก็มีหมอเข้ามานะเป็นหมอจีนเข้ามา หมอจีนนี่ความจริงก็ไม่เก่งไม่กาจอะไรหรอกแต่เขามีตำรายาดีแล้วก็เอามาถวายท่านท่านฉันแล้วก็ก็วันหายวันหายคืนนะ เป็นเรื่องของของคู่ คู่กันนะคู่สมบงกันนะ ตอนนั้นท่านก็ท่านก็ท่านก็ฟื้นขึ้นมาแต่ระหว่างระหว่างที่ท่านยังไม่ได้ยาเนี่ยท่านมาดูยามาดูดูเมนเนี่ยท่านก็บอกสร้างอย่างนั้นสร้างอย่างนี้ทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิท่านให้ให้ความคิดให้ให้ให้ทำออกแบบอ่ะท่านเป็นผู้ออกแบบให้อ่ะแต่อาจารย์ปัญญาเนี่ยเป็นเป็นเป็นวิศวะ พระก็สององค์ นะพระองค์นั้นอ่ะองค์ที่ช่วยอาจารย์ปัญญาน่ะก็ได้มาทำเมนตรงนี้ ก็ก็ก็รู้ ได้รับองค์ความรู้ที่หลวงตาท่านถ่ายทอดเอาไว้ให้นะก็เอาเอาเอาเมนนี้เป็นต้นแบบไว้ สร้างอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะเพื่อให้คงคงตัวตัวตัวเมนอะไว้แบบแบบที่หลวงตาท่านท่านท่านให้ให้ความคิดไว้ให้ให้ความรู้ไว้ส่วนหลังคาเนี่ยท่านไม่ได้เจาะจงอะไรนะ
ส่วนหลังคานี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญไหมคะ
มันก็กันแดดกันฝนเพราะไม่แน่เวลาเผามันฝนตกหรือเปล่าก็เลยต้องมีมีหลังคาซะหน่อย
งั้นงั้นเอ่อช่วยกรุณาอธิบายอธิบายถึงลักษณะเมรุที่เรากำลังสร้างอยู่นี้ได้ไหมคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเป็นฝักเป็นเนินดินสามชั้น
เริ่มดินสามชั้นแล้วก็มีทางทาง ทาง ทางขึ้นสี่ทาง
แต่ไม่ได้
ตกแต่งดอกไม้
แต่ก็ไม่ได้ระบุใช่ไหมคะว่าจะต้องสูงขึ้นไปเท่าไหร่ในลักษณะอะไรอย่าง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นอะไรเป็นเรื่องไม่ให้เหมาะสมไม่ใช่ว่าเหมาะสมกันแล้วกันนะแต่แต่ว่ามันก็ต้องออกแบบใช่ไหมมันก็มีตัวเลขของการออกแบบแล้วค่อยมาตีความเอาแปดชั้นเอาสามชั้นเอาเก้าชั้นเอาสิบหกตีมันออกธรรมะไปมันลากออกไปเองแหละแต่จริงๆคือตามความเหมาะสมอืมอืม
ก็คือตามความ
ครับครับ
เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลวงตา
อ่าตามวัตถุประสงค์ของหลวงตาว่าว่าไม่ให้หรูหราฟู่ฟ้าเพราะว่าบางทีเราจะไปเอาโลง โลงแบบโลงโลงสมัยใหม่อ่ะ มามาตั้งเลยก็ได้ อย่างนั้นแต่ท่านท่านก็ว่าเอาอย่างนี้มันมันมันง่ายง่าย ง่ายๆดีแล้วมันก็สมวัตถุประสงค์ในการที่จะเผาแล้วก็เก็บพระธาตุไว้ให้ได้ ไม่กระจัดกระจายไม่ให้คนไปลุมแย่งกันได้ ท่านก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะแต่ว่าที่ลักษณะการออกเมนแบบนั้นก็เพื่ออย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องดูให้เหมาะให้สมก่อนแล้วค่อยมา เอาตัวเลขมาตี ตีความหมาย ก็ส่วนใหญ่คนไทยก็ก็ต้องเอาเอาคติธรรมมาเป็นหลักในการคิดออกแบบทั้งหลาย ทำไมไม่ทำห้าชั้นล่ะ ทำห้าชั้นมันก็ไม่เข้าท่ามันสูงเกิน หรือว่าถี่เกินสามก็พอดีสามก็ตรงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่อยู่แล้วล่ะ แล้วพระเอิญสี่อ่าก็มีสี่ สี่ทั้งหลายสี่ที่เป็นข้อคุณธรรมอ่าอ่า
ก็คือถือเอาความเหมาะสม
เอาความเหมาะสมแต่ให้คิดโจจูงไปถึงถึงข้อธรรมให้ได้ ก็เป็นธรรมดาของประเพณีวัฒนธรรมของคนคนไทยเราหรือคนที่นับถือศาสนาพุทธ
รูปแบบแนวคิดที่เรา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 ได้มาจากไหนบ้างนะครับ รูปแบบแนวคิดในการสร้างเมรุเราเราเราเอารูปแบบ
จะจะตอบไหมคะเพราะว่าที
ธรรมชาติ
นี้กำลังถามว่าเดี๋ยว
ธรรมชาติ
เป็นรายงานสดให้เรื่องเม
โนนดินมันก็ต้องกลม ดินง่ายๆถูกๆ
เพราะข่าวช่วงวันวันแรกๆผมเห็นมีแบบอยู่สี่ห้าแบบ
ก็ให้โอกาสเขาให้โอกาสเขา เราไม่เราไม่ไม่ใช้เผด็จการว่าทหารจะเฮ้ยพระจะทำอย่างนี้เปิดโอกาสให้เขา ทางทางทาง ทาง โยธาทางจังหวัดทางนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะให้แนวความคิดออกมาเมื่อเมื่อเขาเราเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงแนวความคิดเขาก็ยกเขาก็ เอาตุ๊กตามาให้เราดูออกแบบมาให้เราดูแต่พอท้ายเราก็กลับมา แบบของพระนั่นแหละ ฮะฮะเพราะมันเหตุผลมันมีน้ำหนักเหตุผลมีน้ำหนักมากที่สุด ถ้าเบื่อเราจะ มันต่างนะมันต่างกับวังนะคนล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 ะแนวความคิดนะ เราจะว่าวังเขาผิดเหรอวังเขาฟู่ฟ้าเหรอฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ใช่ เพราะเพราะเพราะ พระเมรุมาตรเนี่ย มันเรื่องของของ ของ แทนสวรรค์ ฮะเป็นประเพณีนะเพราะพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่จะสวง อัญเชิญสู่สวรรค์ สร้างสร้างสวรรค์ไว้รับท่านนั้นมันมันสมสมเหตุสมผลสมควรแก่แก่เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์แต่พระพระไม่ใช่ไม่ใช่แนวคิดอย่างนั้นพระคือกลับไปสู่ธรรมชาติ ลงกลับไปสู่ธรรมชาตินะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสูงขึ้นสู่สูงสวรรค์คนละแนวความคิดเนี่ย เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้พบกันเวลาเดิม